นะพี่น้องมื้อนี้กินอาหารฝรั่ง มันฝรั่งนี่อาหารฝรั่งชีสคาเกตปิ้ง C'est bon fois tu peux allumer chérie.
C'est allumé.
Hein?
Ça chauffe?
Oui, ça chauffe. อืม อุ่นๆ เอาปิ้งจังซี่ติอืม อันนี้ของของนาตอนของลูกชายหน่อยๆสำหรับสองคนอ่าแม่สิปิ้ง ปิ้งชีส มาเด้อมากินของฝรั่งนำกันพี่น้อง นี่อ๋อเอาเบื่อบ่ลูกเอาเนยบ่
Ouais, ouais.
เอาเนย มันแซ่บคือจ้ำจุบ่เนาะเอาย่าง อันนี้หมูแฮม แฮมหมู กินกับเนยว้ายท้องฮ้องอยากตัวนี้แหมเอาคิดอยากซั่นเดะว่า แม่นแม่นแม่นมาเบิ่งเด้อแม่นมาเด้อพี่น้องมากินนำกันโอ้ยลูกพาข้อยกินอีหยังบุข้อยซื้อซี้นมาไว้สิมาจ้ำจุพี่น้องซี้นจ้ำจุ นี่ซี้นมาจ้ำจุข้อยสิกินซาลูกจักหน่อยแล้วข้อยก็สิไปซอยซี้นมาจ้ำจุ เอาเนยก็เป็นจั่งซั้นเอ้าไหม้แล้วลูกไหม้แล้วคนเฮานี่กินดีๆก็บ่กินเนาะมาย่างมาปิ้งเนาะพี่น้อง <laughs> คือเห็ดนั่นล่ะทั้งอ่อมทั้งแกง โอ้ นี่พี่น้องสุกไปล่ะโอ้บ่ทันได้สุกบ่ทันได้ละลายต้องให้มันละลายก่อนแม่นบ่ลูกแล้วก็มาโรยกับอันนี้พี่น้องโอ้ยนี่แล้ว Peut-être on met les, les baguettes euh, pas tourner là. Peut-être baguette c'est mieux ลูก
Comme tu veux. Ouais.
อืมเอาตะเกียบมาคีบดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง อันนี้มันฝรั่งว่ามันมันเทศบ้านเรา นี่คือมันฝรั่งนะคะว้ายเป็นจังไดวันนี้ลูกนี่อันนี้แซ่บนี่ชีสนี่อืมแนวแซ่บพี่น้อง
Tu mets des pommes de terre.
ไว้เวลานี้ว่าว่าโห้ยปะนะโอ้ยลูกได้แล้วได้แล้วลูก นี่บางพี่น้องย่วยง่ายชีสย่วยง่าย ชีสหน่วยใหญ่ของแซ่บเลยชีสนี่ของมักข่อยเลย ว้า ใส่ตะเกียบมั้งเอาตะเกียบมุ้ยพี่น้อง คือน้ำลายร้อยแล้วเป็นจังไงเนี่ย มันฮ้อนๆเนาะ ต้องใส่มีดเนื้อพลัง ใส่มีดปาดใส่มีดซอย กินให้พี่น้องเบิ่งว่า กับชีสนี่ นี่พี่น้อง อืม อืมแซ่บอยู่แซ่บ ย่างอีก คือเนื้อย่างเกาหลีพี่น้อง แต่ว่านี้มันเป็นของฝรั่ง หอม สุดขิ้งข่อยเนี่ยชีสนี่ คักคัก แนวแสบพี่น้อง มันมันคือบ่เอามือหยุมเอามือหยุมได้บ่ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ หาเจ็ดภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง ลักเจ็ดพันนะพี่น้อง ของฝรั่ง อืม แซ่บๆ กินกับเมลานี่สองคน เอาบ่ลูกเอาโคกบ่
Non.
ส่วนแก่พี่น้อง
Tu mets, tu manges quoi?
อังกอดู ไว้ ให้ลูกย่างให้ อืม เขียงย่าง มีเครื่องย่างพี่น้อง ครบสูตรมัน เป็นอย่าง ที่
Je vais prendre ton fromage.
ชีสเนี่ยมามักแซ่บ